สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคม ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมกันก่อนเลยว่า ความรักของคุณในช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนตุลาคม ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands The Moon อ่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะคุณอาจจะได้เจอความรักแบบรักทางไกลหรือว่ารักเป็นความรักที่ยังไม่สามารถมาพบเจอ หรือว่ามาเจอตัวจริงตัวเป็นๆของกันและกันได้ ก็เรียกง่ายๆว่าอาจจะเจอผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาคนนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ การเข้ามาของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างจริงจังจริงใจเลยค่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands เปิดหัวนั่นหมายถึงเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในหน่วยงานราชการ หรือถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ในหน่วยงานราชการเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการใช้ชีวิต แล้วก็ค่อนข้างดุค่อนข้างเด็ดขาดในการเลือกมุมมองความรัก เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีกุมเนี่ยค่ะก็อาจจะ มีคนที่อยู่ในชุดเครื่องแบบอะค่ะเข้ามาจีบเข้ามาชอบนะ แต่ว่า อาจจะเข้ามาผ่านทางโลกออนไลน์ หรือว่ายังสามารถ พูดคุยกันได้แค่ในโลกออนไลน์เท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่โสดมานานเนี่ย ก็มีโอกาสที่ว่าถ้าเปิดใจก็จะได้มีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน รวมถึงใครที่รอความรักครั้งเก่าก็มีโอกาสที่ความรักครั้งเก่าอะค่ะจะหวนกลับคืนมาด้วยได้ด้วยเช่นกันค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับ ชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีคนคุยกันบ้างนะคะ คนที่มีคนคุยนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ The Star The Star คือไพ่แห่งความหวัง นั่นหมายถึงคุณคาดหวังในตัวคนคุยมากขึ้นทุกวันค่ะในช่วงเดือนตุลาคม แล้วก็ดูเหมือนตัวคนคุยเองนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจมากพอ หรือเรียกง่ายๆคือเขาอาจจะยังสร้างความมั่นใจให้กับคุณไม่ได้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังต้องการความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ หรือว่าต้องการการ take care มากขึ้นกว่านี้ แต่ว่าไม่สามารถเรียกร้องได้ หรือว่าไม่สามารถพูดอะไรไปมากกว่านี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงเดือนตุลาคม ชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีคนคุยอะค่ะ ก็ยังอยู่ในรูปแบบที่ภาวะพะวงกับความสัมพันธ์ที่พูดคุยอยู่ค่ะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเขายังไม่สามารถซื้อความเชื่อใจให้กับคุณได้นั่นเอง คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีคู่มีความรักที่ดีอยู่แล้วกันบ้างนะคะ คนที่มีคู่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Swords Four of Swords ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณดูซึมนิดนึงนะ อาจจะเจอคำพูดหรือการใช้อารมณ์ของคนรักนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาดูหงุดหงิดกับเราไปหมดซะทุกเรื่องเลย หรือว่าทำอะไรเนี่ยก็ดูเหมือนไม่พอใจ ไม่พึงพอใจสำหรับคนรักสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วอ่ะจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยค่ะในช่วงนี้อาจจะต้องถอยห่างกันนิดนึง ไม่งั้นก็จะมีเรื่องให้ปวดหัวหรือให้ต้องทะเลาะกัน เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคนรักของคุณนะคะน่าจะเพิ่งมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วมันอยู่ในรูปแบบที่เขารู้สึกว่าเขากดดัน มีแรงกดดัน มีความอึดอัดอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูง รวมถึงคุณได้คนรักที่มีอารมณ์ผู้หญิงค่อนข้างเยอะด้วย ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องยอมยอมกันหน่อยถ้าหากว่าไม่อยากมีปากมีเสียงค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุมคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles เป็นความสัมพันธ์ที่คุณหวงแหนมากๆเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากปกป้องความสัมพันธ์นั้นไว้อยู่อยู่ข้างกายตัวเองตลอดเวลา แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาดูเหมือนเป็นคนที่เป็นเหมือนนักล่า ถึงแม้ว่าท่าทีภายนอกเขาจะดูนิ่ง แต่เขาอาจจะนิ่งแค่กับคุณ หรือเรียกง่ายๆคือเขาอาจจะเย็นชาแค่กับคุณ ซึ่งไพ่ The Hangman เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถคาดเดา หรือว่าไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้เลย เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ ไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกออกมาเลย และปัญหาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Swords Two of Swords คือการไม่ตัดสินใจ คนคนนั้นที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะเดินหน้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังไง มันวนเวียนวนวนเวียนเวียนคุยคุยหายหายกันมาแบบระยะใหญ่ แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันมาค่อนข้างนาน แต่ก็มองไม่เห็นความชัดเจนค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบ มันคือการที่เขาปล่อยให้คุณต้องอยู่กับการคาดเดาไปเอง ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ก็เรียกง่ายๆว่าเหมือนเป็นการให้ความหวังต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ทำให้เห็นว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลงแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวของชาวราศีกุมลัคนากุมเองอะค่ะไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover แสดงว่าคุณเองมีความผูกพันกับเขาค่อนข้างมาก แล้วก็ตัดกันไม่ขาดสักที มันทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมอะค่ะ คิดเข้าข้างตัวเองไปด้วยว่าเขาคงรักเราแหละ ไม่งั้นเขาคงไม่อยู่กับเรา คนที่คุณมีประเด็นอยู่ด้วยอะค่ะ จะเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวธาตุดินค่ะ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุมนะคะ ว่าเป็นยังไง สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุมเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Seven of Wands Seven of Wands ในที่นี้ก็คือคุณเหมือนพยายามที่จะทำให้เขารู้ว่าฉันสามารถที่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณได้นะ หรือว่าถือไพ่เหนือกว่าคุณได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเริ่มที่จะไม่เถียงเขาแล้ว เริ่มที่จะไม่ชวนทะเลาะแล้ว เลือกที่จะนิ่งมากขึ้น แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับคำพูดของเขามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนคุณพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ที่รู้สึกว่าต้องนิ่งให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม เข้มแข็งให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันดันเป็นปัญหา ปัญหาก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่าต้องเรียกร้องอะไรบางอย่างจากคุณเพื่อให้คุณกลับไปเป็นคนเดิมที่พยายามตามเขา ซึ่งมันกลายเป็นว่าเขาก็มองว่าคุณรักเขาน้อยลง คุณก็มองว่าเขาไม่ได้รักคุณ เกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นณสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยไพ่ Strength ขึ้นมา Strength คือมีการดึงเอาคนเก่าๆของของเอ่ออีกฝ่ายเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย คืออีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะพยายามประชดคุณด้วยการดึงเอาคนเก่าๆของเขาเข้ามาร่วมในความสัมพันธ์นี้เช่นกัน มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างยุ่งเหยิงแล้วก็มีปัญหา คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของทั้งคู่กันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน เริ่มจากชาวราศีกุมก่อนนะคะ ไพ่ที่หล่นลงมาใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้า คือเรามองว่าหลายๆคนเนี่ย วนเวียนอยู่กับคนคนนี้ค่อนข้างนานแล้ว มันทำให้คุณรู้สึกคาดหวัง การพัฒนาความสัมพันธ์แบบระยะยาว การแต่งงาน การอยู่ร่วมกัน การมาใช้ชีวิตร่วมกันแบบนั้น แต่ว่าคุณกลับรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายที่ ปล่อยให้คุณรอในขณะที่คุณกำลังคาดหวัง คุณรู้สึกว่าเขายื้อเวลาไปวันต่อวัน แล้วก็ปล่อยให้คุณรอ และในปัญหาในตอนเนี้ย มันไม่ได้ปัญหาในเรื่องของความไม่ชัดเจนอย่างเดียวนะ มันเป็นปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคมด้วย คุณกำลังรู้สึกว่าเพื่อนเขาอะค่ะทำให้เขาเป็นแบบนี้ หรือการเข้าสังคมของเขาอะมันทำให้เขาอะไม่คิดที่จะเปลี่ยนตัวเองทำให้คุณรู้สึกว่าการเข้าสังคมระหว่างคุณกับเขาอะมีปัญหา ในขณะที่เขาชอบอะไรที่หวือหวา ตัวคุณเองอาจจะชอบอะไรที่มัน สบายๆเรียบง่ายมากกว่า ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาและความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณได้พยายามทุกๆทุกทางแล้ว พยายามฉุดรั้งในทุกด้านแล้ว แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะดื้อมากๆ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นเลย ในตอนนี้เนี่ยแม้บางคนเนี่ยถ้าอยู่ไกลกันน่ะแม้กระทั่งการเริ่มต้นไปหาก่อนเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มต้นจากฝ่ายคุณ ซึ่งในตอนนี้คุณเหนื่อยและอยากอยู่เฉยๆ และอยากรอให้เขาทำอะไรเพื่อคุณก่อนบ้าง คราวนี้เรามาดู energy ของเขานะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor อ่ะ ไพ่ The Emperor เนี่ยพอขึ้นมาตรงกับไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยบางคนที่มีปัญหาเนี่ยมีอยู่สองกรณีนะบางคนเนี่ยแต่งงานกันแล้วด้วยหรือว่าอยู่กินกันแล้วด้วยแล้วอยู่ดีๆสถานะความสัมพันธ์มันเหมือนถูกลดระดับลงกับอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาเองก็คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเช่นกันค่ะแต่เพียงแค่ว่าเขาเป็นคนที่ว่า วันนี้คิดว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์พรุ่งนี้เขาอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นมาเนี่ยคือเขาเป็นคนที่รักตัวเองมากๆแล้วก็รักความอิสระของตัวเองชอบอะไรที่ ท้าทายแล้วก็ชอบการใช้ชีวิตแบบที่ว่าพึ่งพาตัวเองแล้วก็มีความสุขกับการเข้าสังคมเที่ยวเล่นแบบเด็กๆแบบนั้นนะคะตัวเขาชอบอะไรแบบนั้นในตอนนี้เขาก็คิดแค่ว่าเขาอยากเลือกคุณนะและเขาก็จะเลือกคุณด้วยแต่ว่าไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่าไพ่ห้าไม้เท้าคือเขาอยากเลือกคุณอะแต่บางทีเขาก็รู้สึกสับสนกับตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงหยุดที่จะมองคนอื่นไม่ได้เลยสิ่งคนอื่นมันมีสิ่ง ล่อตาล่อใจให้เขาต้องหันไปมองอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งบางทีมันก็ทำให้เขาหงุดหงิดกับตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้นซึ่งเขารู้ดีค่ะว่าการกระทำเหล่านั้นของเขาเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาไม่มั่นคงและในตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาอยากให้คุณเชื่อในการกระทำของเขาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะสามารถพาคุณไปถึงฝั่งได้คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมกันค่ะ ว่าในช่วงเดือนตุลาจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนถ้วยเรามองว่าคนที่ยังอยู่กับการคิดมากหรือว่าฝ่ายที่เป็นคนคิดมากเนี่ยจะยังเป็นตัวคุณอยู่นะคะคุณจะยังหยุดโฟกัสเขาไม่ได้คุณจะอยู่กับการจับตามองว่าเขาจะเอายังไงต่อกับเราเขาจะเดินหน้าต่อไหมหรือว่าเขาจะมีการนอกลู่นอกทางไหมคุณจะยังอยู่กับการภาวะพะวงค่ะแล้วก็ไพ่สองเหรียญคือสิ่งเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆยังวนกลับมาให้คุณได้เจอได้เจออยู่นะคะแล้วก็จะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณเฟลอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคมถ้าหากว่าคุณรอการติดต่อก็จะได้รับการติดต่อค่ะแล้วก็ดูเหมือนการติดต่อนั้นไม่ได้ทำให้คุณสบายใจสักเท่าไหร่ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นการมาง้อเขาก็ไม่ได้ทำให้สม่ำเสมอนะเพราะว่าการง้อของเขามันไม่ได้เต็มที่หรือว่าไม่ได้มาจากใจร้อยเปอร์เซ็นต์เขาแค่รู้สึกว่าไม่อยากมีปัญหาแต่พอคุณใจอ่อนทำให้มันดีขึ้นในช่วงท้ายๆเดือนก็มีแนวโน้มที่เขาจะใช้ชีวิตแบบชิลๆโดยไม่ได้แคร์เราอีกนั่นแหละค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีกุมบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่อุปสรรค เรามองว่าทั้งคู่อ่ะยังอยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ ยังรู้สึกว่าอยากที่จะประคับประคองแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันให้ได้ต่อไปอยู่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไพ่บอกว่าบางทีอ่ะอารมณ์อ่ะเขาอาจจะเป็นคนขี้ประชดประชัน บางทีเราก็ต้องเป็นฝ่ายใจเย็นด้วย แล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันเย็นมากๆแล้ว บางทีการปล่อยวางก็อาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้วกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เอาเปรียบกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณคิดจะหาความเท่าเทียมในความสัมพันธ์นี้ หรืออยากจะเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้ คุณปลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่มีอะไรเท่าเทียม เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองมากกว่าอะไรอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าหากคิดอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ ต้องแกล้งโง่ ต้องปิดหูปิดตาข้างหนึ่ง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่านี่คือปัญหา คุณอาจจะต้องรีบลุกแล้วก็เดินออกมาให้เร็วที่สุดค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุม ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ทักไลน์ Official ทักทายกันเข้ามา สอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ